สวัสดีครับผม ผมพีมนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีพิมพ์ไทย แบบละเอียดนะครับ แต่รวดเร็ว เอาให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ เวลาถ่ายวิดีโอมันจะกระตุกกระตุกหน่อย คอมผมเน่าด้วย อย่าไปใส่ใจนะครับ สังเกตดูนะครับ อันนี้แบบเดิมๆนะครับผม จะพิมพ์ไทยไม่ได้นะครับ พิมพ์ได้แต่อังกฤษครับ พอเปลี่ยนเป็นไทย มันจะเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับ ง่ายๆเลย ผมลงไว้ในกลุ่มเรียบร้อยแล้ว ลิงก์โหลดนะครับ ให้ออกเกมนะครับผม ออกเกมก่อนนะครับ ถึงจะทำได้นะครับ ออกเกมทิ้งไป เสร็จแล้ว ให้มาเข้าตามที่บอกนะครับ ตามแต่ละลิงก์ ให้กดโหลดมาแต่ละไฟล์ให้ครบสามไฟล์นะครับ โหลดมาเสร็จแล้ว ให้สร้างโฟลเดอร์นะครับ อันนี้ผมสร้างไว้แล้วนะครับ แบบนี้ครับ ให้สร้างโฟลเดอร์มานะครับ ชื่อฟอนต์นะครับ สร้าง สร้างมาใหม่ แล้วก็ใส่ ใส่ชื่อ เราก็จะได้แบบนี้ โหลดไฟล์สามไฟล์มาเสร็จแล้วก็มายัดในโฟลเดอร์นี้ไว้ เราไว้ตรงหน้าจอก็ได้ง่ายๆ ไม่ ไม่ยากอะไร เสร็จแล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราติดตั้งเกมไว้นะครับ มาที่ Drive C Program Files นะครับผม นี่นะครับ ผมติดตั้งตัวเกมไว้ในนี้นะครับ เราเข้าไป เดี๋ยวก่อนนะครับ ถ้าใครที่ลืม เอ้ย กูติดตั้งไว้ตรงไหนวะ กูลืม มันจำไม่ได้ หาไม่เจอ ให้มาที่ไอคอนที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ ไอคอนเข้าเกมนะครับ คลิกขวานะครับ Property นะครับ อันล่างสุดเลยนะครับ คลิกเข้าไป แล้วนี่นะครับ ให้กด Open File นะครับ กดเข้าไป มันจะขึ้นมา ถ้ามันขึ้นมามันไม่มีโฟลเดอร์แบบที่เราเปิดมาอย่างเงี้ย มันมีไม่ครบนะครับ ให้ดูเอา ว่าเราติดตั้งไว้ในไหน นี่ครับ ไดซี โปรแกรมไฟล์ นี่ มันก็จะบอกให้ เอา เอา พอมาถึงหน้านี้เสร็จปุ๊บ เราเข้ามาในโฟลเดอร์ของตัวเกมแล้ว นี้ เข้ามาที่อันนี้นะครับ บนสุดนี้นะครับ เข้าไปมาที่ฟอนต์ อันนี้แนะนำให้ก๊อปเก็บไว้ในไหนสักที่นะครับ ที่จำได้นะครับ แต่ผมก๊อปไว้แล้ว ผมจะลบไปเลยแล้วกัน กดลบนะครับ เอาของเก่าออกนะครับ แล้วนำของใหม่นะครับ ที่เราเอาสามไฟล์โหลดมาสร้างโฟลเดอร์ใส่อะ เอามาใส่ทับไว้ ไม่เอาเคลียร์แล้วไง เฮ้ย กูลงไปไหนวะ <laughs> นี่ไง <laughs> ขยายใหญ่ๆหน่อยก็ได้นะครับ อ่า เราก็มาลงทับไว้ ลากมาเลย นี่ ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ครับ มันก็มาอยู่ตรงนี้ เราไม่ต้องสนใจ ออกทิ้งไปเลย เสร็จแล้วเราก็มาเข้าเกมเลย ช่วงเข้าเกมผมจะช้าๆหน่อยนะ ทีนี้เราเข้าเกมเลย เห็นไหม สังเกตตัวหนังสือจะเปลี่ยนไป เห็นไหม จะเป็นแบบต้นฉบับของไทยละ ทีนี้ก็เข้าเกมไปเลย เนี่ยผมจะค้างหน้านี้นานนิดนึง ไม่นิดแล้วมั้งเนี่ย นั่นไงมาแล้ว เห็นไหม ตัวหนังสือจะเปลี่ยน โอ้ ตุก เห็นไหม ทีนี้ก็จะพิมพ์ไทยได้ละ จะเห็นเฉพาะคนที่ลงเหมือนกันเท่านั้นนะครับ คนที่ไม่ลงจะไม่เห็น จะเห็นว่าเราพิมพ์ภาษาอังกฤษมั่วๆนะครับ หรือไม่ก็เป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ดึกแล้วดู ตีหนึ่งกว่าแล้ว ตีหนึ่งครึ่งแล้ว บ๊ายบายครับผม